โปรดครับของโปรดเอ้ย
ตัวนี้
ของโปรดครับ
โอ้ยนอนเลยบัด สูง ยกอีกเบา สูงสูงยกขาขึ้นไป
แปรงฟันยังนี่ฮะแปรงฟัน
สอง
1 ปี 10 เดือน
170
170 เซน ป้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ
เอ้ย
เอา เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ
ครับ ครับครับสูงครับครับ
ครับ
ครับครับ
ตอนนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
เอามาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายดิ
ย
บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
เอาควักดิควักดิ
บ๊ายบายก๊อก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 
ควักดิควัก ควักดิ
โอ้
เอา เอาควักดิมัน
มีของโปรดครับของโปรดเอ้ย
ควักดิ
ของโปรดครับ
ควัก โอ้ยนอนเลยบัดนี้ บอกให้ควักนอนเลยบัดนี้ ว้าว เออ
ต้องทำแบบนี้มิ่งต้องทำแบบนี้ผมถึงจะได้กิน
มาลุกเลย
ผมต้องทำแบบนี้ครับ
ลุก
<laughs> อ้อนไว้ก่อนครับอ้อนไว้ก่อน
ควักดิ
<laughs> โอ้โห
เอาควักดิควัก ควักสูงเออควักอีกเออควักดิ เดี๋ยวควักดิ เอาสูงบนสูง บนสูง ควักสูงอีก เอา ควักดิ ควักควัก เออควักดิ ควัก เออเออเออพูดน่ะ
โอ้โห
เออเออเอา ก็สิได้กินมิ่งบ่เอาควักดิ เออเออควักดิ เออ
ลงไปต่ำๆเลยลงไปต่ำๆเลยสวัสดีลงไปต่ำๆเลยลงไปต่ำๆเลย
นี่นี่ ควักดิเออสูงบนสูง ดำกันอีกดำลงดำ
<laughs>
เอา
โอ้
เอ
โอ้โอ้
อ
อ้าสินั่งแล้ว
เออ นั่งพอ โอ้ยเนาะ
ไม่ต้องสั่งผมหรอกครับเดี๋ยวผมเฮ็ดเองครับ
เอา พอดี พอดี เอาบนสูง พวกน้ำเออ พวกน้ำเออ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 จำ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  มีหน่อยเพิ่น มีหน่อยเพิ่น พวกแบบช้าๆเอาไหมเอาทำดิ พอดิ เอา เอา เอาควักเออเออบนสูง ควักควักเออเออเออควักเออนั่นละสูง
ก๊อกก๊อกก๊อก อาม่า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 
เออ
อาม่าเอานมคอกมาครับเอานมคอกมา
ขวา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 เอาควักดิบนสูงสูงอีก สูง เอา
ทำไมหมุนออกโลกยังเลยมิ่งฮะ
นี่แหละก็ได้จับแบบน้ำอยู่จังเลยนี่คัดผิว เอา ควัก เออเออ เออ เออควักอยู่นี่ เออ ควักอีก เออเออเก่งมากเก่งมาก
นั่งก๊อกเร็วนั่งก๊อกหล่อๆเลย
ควักสูง บนสูง เอา เดี๋ยวบน เอาบน
กินเยอะกินเยอะขนมครกติดฟันหมดแล้วน่ะ
บนสูง
ขนมครกติดฟันหมดแล้ว
ควัก เอ้ยบนสูงควัก ควักดิเออเออ คุณนะ เดี๋ยวแม่มาเรียกนะมาเดี๋ยวมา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  เอออ่ะ เบิ่งทายืนกิน
อ่ะนั่งก่อนนั่งนั่งเร็ว
เอานั่งลงมึงได้ปะ
นั่งรอๆน่ารักน่ารักเท่ๆหน่อยเร็ว
นั่งดีเอา นั่งดีได้ปะนั่งลงนั่งลงเอานั่งลง
หาแนวเก็บแล้ว
นั่งลง
หาแนวเก็บรอแล้วไอ้แรกแล้วค่ะ
เออ เดี๋ยวพ่อ
โอ้ย
เออ เอาบนสูงยกยกสูงสูง สูง ยกอีกว้าว สูงสูงยกขาขึ้นไป
แปรงฟันยังนี่ฮะแปรงฟันยังครับ
กินอย่างเดียว
ไหน
ครับดีครับดีครับดีมือสิเออครับสิถือไว้
ไหนไหน ไหน เช็คสุขภาพฟันหน่อยเร
สูงเออเออเออโอเคสูง
็ ว
อีกเออ แอกรอแอกรอเออเก่งมากเก่งมาก สูง เดี๋ยวอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนไปเปิดน้ำก่อนแป๊บนึง คิวก่อนไปนี่ น้ำก่อน
ตามตามตาม ตามตาม
อาบน้ำก่อนแป๊บนึง ตัวรุดแลนไปอีกสักหน่อย
เปาความสูงเปา
นมครกอยู่ใส่ขนมครกอยู่ใส่
วัดความสูง ที่ขนมกินที่สูงเดินอันนี้ปอดมัน
กินน้ำล้างปากครับ กินของโปรดแล้ว
เมื่อบ่
นี่ทำการวัดส่วนสูงนะคะ
คือมาอีกสองเส้น ที่ยิ้มเลย
ขึ้นมา 2 เส้น
1 ปี 10 เดือน
170
170 เซน
เนี่ย
ปาด
แม่น เปิดหลังดิ ไอ้พื้นเรียบพื้นเรียบ
บัตรเตอร์ละ
ไป172อ่ะ เดี๋ยวชุบโชว์พวกไอ้แล้วเด้อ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 
คือมัน
เอ้ยวิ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 
เออเออเออ
อย่ามาว่าผมนะว่าผมอ้วนยังไงนี่มาอ้วนนี่มองไม่ ว่าผมมาดูเจ้าของเลยมิงว่า เอ้ย
ที่หยอกไม่ได้นะ
หยอกบ่ได้เลยบอกบ่ได้เลยบอกบ่
หยอกไม่ได้บ่
เดี๋ยวมาบอกว่าดงมาอ้วนเด้อ
ได้ครับ อย่ามาว่าผมอ้วนยังได้
หยอกไม่ได้เลยไหม
เจอน้ำไปแล้ว
ดูถอยไปอีกแล้วโอ๊ย
มันต้องให้ลานปูนข้างหน้าผมเอา
เฮ้ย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  ได้สายยางไปแล้ว นี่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 
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
นี่ นี่ไม่ต้องอาบเลยไม่ต้องอาบเลย
อาบน้ำวันนี้ เจอน้ำมาเลี้ยง
เฮ้ยตัวป่วนนะคะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยเลยเอา
เป่าเป่าแล้ว
เนี่ยอยู่สักอีกหนึ่ง
กินเลย กินเหรอ
อาบน้ำรอๆหน่อยครับ เอา เฮ้ยจักอะไรเนาะบุระบุระบุระ นี่ นี่ พ่ออ้วนบอกพูดหยอกก็ไม่ได้นะคะว่าอ้วนก็ไม่ได้นะคะ
บอกว่าอ้วนไว้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าเว้ยไปขีดตูดผมยังได้ <laughs> ไปแล้วตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยไปแล้ว ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ